โอเคครับนี่อยู่กับผม Zeemon Channel นะครับนี่เราอยู่กับช่องบิลลี่กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบิลลี่เพื่อนรักเพื่อน love ผมนะครับ นี่เรามาทำแล้วเพื่อน
เพื่อนเหลี่ยมหนาเถอะไอ้เหี้ย
แต่วันนี้เรามาทำแล้วเพื่อน
เราจะมาปล้นเด็กน้อยฟาร์มเงินนะครับ
อืม อืมร้อยฟังแล้วเรามาปล้นกันนะครับ เออเมื่อกี้ผมเล่าไปก่อนว่า
เออเราเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องออกแรงไงเราปล้น
เออเราไม่ต้องอะไรไงเรารอปล้นอย่างเดียวอ่ะอืมเออคนผมจะบอกว่า
เออไปเว้ยไปเว้ย
มีรอบนึงผมผมอัดแล้วนะรอบนึงอ่ะแต่ผมไปไปไม่อัดได้แค่ไม่กี่นาทีเองเว้ยแล้วผมได้ปล้นมาได้แล้วคนนึงอ่ะไอ้เหี้ยแบบได้มาแล้วสองพันเท่าไหร่สองพันห้าใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
เออได้มาแล้วสองพันห้าแล้วก็แบบโอ้เสียดายว่ะดิอ่ะ
แล้วรถหาย
เออไอ้เหี้ยชิบหาย
เอารถหาย
ไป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 เรานั่นต่อด้วยไปไหนเพื่อน อุ้ยช่างช่าง
ไปอยู่ในใจ
ไม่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 เหี้ยไปหาไอ้สัตว์หาคนดิโง่
เฮ้ยนะตัวหลุดท้ายท้ายบน เออไปดูดิ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูอ๋ออุ้ย
เอายัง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 
ใกล้ใกล้สอนอปะ
ฮะ
ใกล้สอนอปะ ใกล้สอนอไหมดูดิ
เอ่อไม่ใกล้มากนะแต่ก็ใกล้อยู่อะ
อุ้ย
สอนอข้างหน้าไอ้เหี้ยสอนอข้างหน้าไอ้สัตว์
ถ้าใกล้อย่า
ยังไง
แมวแมวแมวคนนี้คนนี้ไม่ปล้นปล่อยปล่อย
โอเคโอเคไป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 
เออ
ใส่ยังใส่ยังใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
แต่ถ้าตำรวจมารีบรีบกดพิมพ์กลับเลยนะ
ได้เหรอตรงนี้ได้เหรอตรงนี้ได้เหรอ ปาดหน้าเลยปะปาดหน้าเลยปะปาดหน้าเลยปะ
ฮะ ไม่ไม่ดูลาดราวก่อนดิเออเนี่ยมันกำลัง
อุ้ยเชี่ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวเพื่อนมันเลี้ยว มันเลี้ยว
น้ำเข้าน้ำไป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 เข้าน้ำเข้าน้ำ
ได้ปะได้ได้โอเค <coughs> อุ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจ
ว้าวว้าวตำรวจเกลือ ไปเลยเด้อ
ถอดหน้ากากดิเฮียมึงจะคนอยู่ได้
เกลือ ไปไหนเพื่อนเนี่ย
ถอดหน้ากาก มึงนำแพดขึ้นไม่ได้เออไอเอ็นนำแพดขึ้นไม่ได้นี่หว่า
เยี่ย
เสีย
กลัว
เสียแป้นพิมพ์ เฮ้ยมันแถวตำรวจไม่เอา มึงรู้ได้ไงว่าเด็กใหม่
เอาไหมเพื่อนเชือกเอากูไหม
เอาเฮ้ยหมอนี่หว่าเนี่ยจะเอาหมอซะแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงแย่ที่มึงขี่จักรยานอ่ะ
เฮ้ยอ๋ออันนี้บอท
เอาล่ะเอาล่ะใส่หน้ากากเลยไหม
เออเอาแม่งเลย
ใส่หน้ากากไหมใส่หน้ากากนะ เอาแล้วเอาแล้วมาดิ
ใส่ดีใส่ดี ไม่ แล้ว แล้วกู ไปไปนี่จักรยานขยันปั่นอย่างว่าไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
อืม ไม่แต่รถเราแรงกว่า ไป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 
เอาไอ้เหี้ยเห็นล่วง
มือกดเอฟมือกดเอฟ ไอ้เหี้ย กูดักกูดักกูดัก มันเลี้ยวมาดิ หยุดดิหยุดหยุดหยุดไปหยุดหยุดดิหยุดดิ วางได้ไหมเนี่ยวางได้ไหมเนี่ยดำบัมได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยบัมเลยบัมเลยมันกระโดดใส่เราอะ
กูกลัวแต่กูกูกูได้โรงพยาบาลไม่ได้ดิมันมันมันแต่เข้าเว็บโซนนะ
ถ้าเข้า safe zone ถือว่า เอส เค
แล้วไงต่อแล้ว
เอ้ยถือว่านั่น เอส เค ป่ะเอ้ยไม่ใช่มันอะไรสักอย่าง safe zone อะ
แล้วแล้วกูทำไงแล้วทำไงทีเนี้ย
โอ้ยเฮียหนีเข้า safe zone เรือนที่หายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจำหน้าไว้ควาย
กูด่าแม่ง
อ๋อแล้วมันหลอกนู่นนะโอ้ยไอ้นี่มันหลอกนู่นแล้วมันหลอกนู่นแล้ว เห็นป่ะเห็นป่ะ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 
อะไรวะไม่เห็นไอ้สัตว์
ชิมึงใส่ดิมึงใส่ดิหน้ากากอ่ะ
ใส่อยู่ไอ้ฟ้าไม่เห็นเหรอ
มันอยู่ไหนวะนี่นี่ได้ป่ะเนี่ย มันเนี่ยข้าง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 
ห้องน้ำมีตำรวจ
เห็นป่ะข้างข้างข้างเห็นป่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วม่วงนะตรงม่วงนะ
อุ้ยเชี่ยมันมันมันเข้า safe อ่ะทำไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยนั่นไงสองอ่ะ สองม่วงอ่ะม่วงอ่ะม่วงสองตัวเลยเบิกรถอยู่
นั่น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 
แมวแมวจักรยานผิวไอ้เหี้ยแมวแมว
ไอสัตว์กูเอาแม่งไอเชี่ยเนี่ยไอ้นี่แหละเอากูหมดตีนหน่อยไอสัตว์เตียนมาไงมึงอ่ะ
เอาข้างหลังน่ะซอยมุมมุมมันนี่
โอ้ย หยุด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 นี้มึงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าคิวอย่าพีจีเยอะเอ้ยหนุ่มกระโดดข้ามรั้วเลยเหรอเว้ย
มันหยุดไหนโง่ ได้นะมึงไอ้เหี้ย
หนีเข้า safe กูตีต่อนะแค่นั้นแหละ สวยสวยน้องทำดีน้อง เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยจักรยานผิวจังไหมเฮีย ไอ้รถจะพังยังเนี่ย
ยัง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 
เอ้ยหนีเข้า safe อ่ะ
มึงหนีเข้า safe ไอ้โง่
เอ้ยน่าเกลียดไปเป้าหนีเข้า safe อ่ะ
มึงหนีเข้า safe ทำเหี้ยอะไรมึงหนีเข้า safe ทำเหี้ยอะไร โง่
เอ้ยหนีเข้า safe เกินไปเปล่าโหล
หนีเข้า safe เหรอไอ้สัตว์หนีเปล่า ไอ้สัตว์ออกมาดิ
ต้องขับขับไป
หนีเข้า safe ทำเหี้ยอะไร
อะไรมึงไอ้ควาย
มึงหนีเข้า safe ทำเหี้ยอะไร
หนีหนีเข้า safe เกินไปเปล่า
กูกูโปอยู่ได้ไอ้เหี้ย
ไปไปไปแม่แมวคนนี้ละ เดี๋ยวกูแจ้งใบละ
กูจะเอาแม่งเพื่อนกูจะเอาแม่งกูจะเอาแม่งเดี๋ยวกูหลุดเลย
เดี๋ยวกูแจ้งใบแม่งทีหลังนะเฮียน่าเบื่อ
เอาแม่งดิเฮีย
โอ้จักรยานมันพิ้วน้องดูดิโดดเอาโดดเอาเร็ว
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยกูรำคาญแม่งตอนเนี้ยมึงเจ้ากูได้ปะฮะมึงเจ้ากูได้ปะ
จัด เปลืองน้ำมันน้องหาตังค์
กูกูลงตีนะกูลงใส่ใส่นะ
ถ้ามันคว่ำได้ดิ
โอ้ยเฮียกูชน กูลงใส่ได้ไหมเนี่ย
ถ้าหนีเขา safe zone อีกถือว่าถือว่าผมอย่าหาผมไปนักเลงนะแค่นั้นแหละ
ที่อะไรควาย
อะไรอย่าบ้าครับไอ้แซนไอ้ควายโดนกูตีคิวจีหนี
อย่าบ้าครับไอ้น้องไอ้เหี้ย
โดนกูตีคิวจีหนีกระจอกนะไอ้ควาย ไอ้แซนเหี้ยมันยาอ่อน
ที่มึงเฟี้ยวมาไงโง่ฮะไอ้เหี้ยหนีเขาเซฟไปอีกควายเอ้ย เจ้าแม่งดิเฮีย
ไอแซนอ่ะมึงเห็นป่ะไอแซนอ่ะที่มันด่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูเอาแม่งเหมือนกันเดี๋ยวขอก่อน
แต่มันหนีกูไม่ต้องไม่ต้องเอามัน
เดี๋ยวตัวไอ้ดิขับรถ มึงขับรถดิ
ขับรถเหรอให้กูขับรถเหรอ
เออ
กูขับรถไอ้เนี่ยนะ
เดี๋ยวกูอยากจะเออ มันหนีเขาเซฟเนี่ย
ครับว่าไงครับ ไปไปขึ้นมาขึ้นมา ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูพาปล้นเองน้อง
เฮียดูดิ
ถอดหน้ากากเลย
เดี๋ยวคนขอถามเลยหน่อยได้
ครับครับว่าไงครับ
พาวอยู่ตรงไหนอะหาเป็นชั่วโมงยังไม่เจอ
เอ่อเอาลองทับ จี พี เอส ดูเลยครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักกับเพื่อนเสียงน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอุเลยอ่ะ
ลองลองทับ จี พี เอส ดูครับ ได้เดี๋ยวกูครับผม
เชี่ยโคตรเชี่ยลองดูดิโคตรเชี่ยเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาอีกชิ้นได้ป่ะอีกชิ้นได้ป่ะ
พูดพูดพูดดิ พูดดิพูดดิ
เดี๋ยวใส่แล้วหน้ากากอ่ะ
เฮียลืมใส่หน้ากาก
ใส่ดิ หยุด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 ไง มึงหยุดไอ้โง่มึงหยุดดิ มึงหยุดดิ มึงหยุดดิสัตว์มึงหยุด ลงมาลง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 
ให้ลงมาบอกให้มันลงมาบอกให้มันลงมาบอกให้มันลงมา
ลงรถลงรถลงรถ
เอาเอา เอาเวทนี้เออไอ้เช่นเล่นเล่นตามบทบาทดีชอบอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเนี่ยเอาดิ
เฮ้ยเอามาเอามาปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูเวฟปล่อยกูเวฟ
ไอ้เหี้ยโอเค โอ้ยเหี้ยเอฟกู อ่ามาแล้วกูเอ้ยมันมือถือมือถือมือถือไม่รู้เอฟไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เอฟเอไม่รู้เอฟเคไม่รู้เอฟเค
สวย เออเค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  ตีมันอะไรดีตีมันอะไรดี
กูรับอยู่
บอกมาดิวัดตึงๆเปล่าวัด
รับอยู่รับอยู่ ฮะ เออ
เห็นไหวปะเนี่ย
เออไม่ต้องกูนั่นอยู่กูกูนั่นอยู่ปัดอยู่
สวย สวย สวยน้องตายตายตายสวย
เฮ้ยไปกูกูมัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
ไปแล้วปล้นแล้วปล้นแล้วอุ้ยได้มาสามพันได้มาสามพันสอง
สวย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 
ไปไป ใครจะขับใครจะขับมึงมึงขับไปก่อนมึงขับไปก่อน
เอีย กูขับเองขับเอง ว้า
ไปไป
วกลัวกลัวกลัว
ได้แล้ว อะไรเมื่อกี้ไอคนไอคนพิมพ์ได้นะคะคนแค่แต่ละคนนะ
ต้องงี้เดี๋ยวเพื่อนต้องงี้เดี๋ยวบ้าต้องงี้ดิสมบทบาทดีเออกูยกย่องให้คนนี้เลย ถือได้ของจีบนะ
สวยสวยสวยเนาะ ขับขับไปนอกเมืองขับนอกเมืองตำรวจไม่ตามเคสเมือง ขับนอกเมืองขับไปนอกเมืองเลย ไปได้ไปได้ปะ
กูเชี่ยกูว่ากูกูกูคุมรถตอนนั้นเมื่อกี้
สวย จะให้กูซ่อมบอกแค่นั้น
บอกไม่ไม่ไม่ยัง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 รถเลือดเลือดรถยังเต็มอยู่เลยไอ้เชี่ย
ของกูเยอะ เออสวยทำดีขับนอกเมืองก็ได้มาสามพันสองอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรรวยอ่ะแบ่งกันด้วยแบ่งกัน ไอ้เหี้ยเป็นการกูทำงานได้เหี้ยมากอ่ะ
เออแบ่งกันแบ่งกัน ถอดหน้ากากเลยปะ
ถอดการถอดการดิรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ถอดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ถ้าถ้าเกิดมันมันเอาไปสอนอเดี๋ยวมันจำได้
ทำอะไรให้กูทำอะไรอะ
เอาใส่ใส่ใส่ไว้ใส่
ใส่เหรอ
ใส่หน้ากากไว้ ไม่ถ้าเกิดเราโดนเราโดนจับอ่ะแล้วแล้วแล้วไอ้ผู้ผู้ผู้โดนกระทำอ่ะมันจะจำชื่อเราได้
สวยดิสวยดิสวยดิ อืม
ถ้าเราใส่หน้ากากมันจะไม่สามารถอ่านชื่อเราได้ไง แต่ถ้ามันอ่านออกแสดงว่ามันแฮกแล้ว
เออมันแฮกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แฮกมันแบบไม่ตามบทบาทอ่ะมันไม่อ่านมันอ่านชื่อบนหัว
อืมอันเนี้ยคือเราเราปิดเราปิดชื่อคือมันไม่รู้ใช่ปะ ว่าว่าเราชื่อเรามีชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เราใส่หน้ากากมันต้องทำแซงว่าไม่รู้
อืม แต่แต่ชื่อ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 ปิดใช่ปะชื่อปิดใช่ปะชื่อปิดใช่ปะ
มึงเคยเห็นไหมอะใครใส่หน้ากากแล้วรู้เป็นใคร ไม่ปิดไม่ปิด
ใช่เหรอ ทำไมไม่ปิดวะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตามบทมันต้องมันต้องไม่รู้ไงว่าเป็นใคร
เออจริงจริงจริง
ถึงมึงจะรู้ โอซีรู้อ่ะ
โอ โอ ซี กูกับมึงก็รู้อะตอนเนี้ย ว่าคุยที่ขอดก็ก็
เออ
โอ ซี นะไอ้เหี้ย
ไอ้ควายมึงคิดว่ามึงคิดว่าแซมอ่ะจะไม่มีใครคุย Discord จริงเหรอ
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย คือพวกโง่ไม่เล่น
เออ มึงขอ Discord คุยเลยไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ไอเอสแรกกับโทรศัพท์ไอ้เหี้ยเลือดเลยครึ่งไอ้สัตว์เกือบแพ้เนี่ย
ใช่เล่นกูเกือบตายเหรอหรือไง
กูเห็นมึงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือด
เหี้ย
เหลืออีกสี่นาทีเหลืออีกสี่นาทีเคสหลุดเฮ้ยแล้วมึงจะมาเหมือนไหมตำรวจมาได้
สวยสวยสวยไอ้ ไอ้นี่คนจกเลยอ่ะเออสวยพี่เอออ่านมึงคนจกเนี่ยดีแล้ว แต่นะเว้ยเหี้ยมันมันเหี้ยจริงเว้ยมันมันมันหนีเข้า safe อ่ะอันนี้เราก็แบบหนึ่งละเราหนีเข้า safe เราเราเข้าไปตีมันใน
มึงอ่านคลิปได้ป่ะมึงอ่านคลิปได้ป่ะ
safe ไม่ได้เพราะมันมีโรงพยาบาลอะโรงพยาบาลอะ กูจะเข้าไปตียังไงอะ
มัน
เราก็ต้องโดน
มันติดสตันนี่ถ้าเซฟไม่กันตีไปแล้ว
เออ เออติดตันด้วยเหี้ยอะไรอีกอ่ะมันอะไรอ่ะแต่กูชมคนนั้นจะเลยว่าแบบ
แล้วปั่นจักรยานไม่ควรกระโดดขนาดนั้นด้วย
เออมันมันพีจีจัดเลยแต่เหี้ยนั่นกูกูชมเลยเลยที่ที่มันกล้าขึ้นมากับเราอ่ะ
มันยังไม่กระโดดเลยมันมันมันกระโดดแบบเหมือนกระโดดพลาดอะ
เออ
แล้วแล้วมันก็ลงมาตีกันเหรอเนี่ยเว้ยนะ
อืมเออดีดีดีกูชื่นชมเลย
นี้ค่อยคุยกันได้
อืมคุยกันได้อ่ะนี่ ถือว่าคนดีสีชุมพรเลยครับ
มาเป็นพวกมาเป็นโจรกับพวกเราดีกว่า
อืม อืม
<laughs> ไปตีพวกเลี้ยนเฮ้ยแต่เมื่อกี้เงินในตัวสามหมื่นสองอะหารสิบอะ
เออ ใช่หรอ
คูณไปสิบก็เป็นสามหมื่นสองเออเออสามพันสอง
มัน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 ปล้นได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะมันปล้นได้สูงสุดเท่าไหร่อ่ะ
มันหารสิบเว้ยสมมติเงินในตัวมีพันห้ามันก็จะได้ร้อยห้าสิบ
เออ
แต่ไอ้ที่นั้นมีสามหมื่นสอง
สวยดิ โอ้โหรวยเป็นรวยอ่ะเพื่อนกูนึกถึงกำไรเราจะได้เลยอ่ะรวยเป็นรวยอ่ะกูทำงานได้ไปกว่าโอ้โหเป็นหลายชั่วโมงว่ะกว่ากว่ากูจะได้เงินขนาดนั้นอ่ะเนี่ยกูได้สองสามพันเนี่ย
รวยกว่าแก๊งเราอีกอะ เออ ว่ามันว่ามันมีงอมบ้างอะ
อืมเอ้ยแต่มันก็ดีนะที่มันกล้าเล่นกับเราอ่ะ
เออก็ดีแล้ว
มามาแบ่งเงิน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 มันแบ่งเงินดิน้อง
แล้วมึงจอด เออนึงขอขออนุญาตหารสองแป๊บ
น้องชาสองอะไรของคุณคือกินเลขเหรอ
ใช่เครื่องคิดเลขโอซี
พี่อะ
พันหกได้พันหกได้คนละพันหก
เอามามาส่ง <laughs> ไอ้เหี้ยกูรวยอ่ะกูกูกูมีเงินเกือบเหมือนเลยอ่ะ
ไงดีไรไงดีไร
ไอ้ดีสามสองสามสี่สามสี่สามสี่
พันห
เชี่ย
เหี้ยอย่างอิ่มหมายสัตว์โคตรอิ่มอ่ะ
กูมีเก้าพันแล้วอะตอนเนี้ยกูจะแตะหมื่นแล้วอะเพื่อน
โคตรอิ่มอ่ะเฮ้ยมึงไปขับรถมาดีๆก่อนไอ้เหี้ย
มึงอ่ะมึงมึงขับมึงขับดิกูขับ
ไอ้มาเต้นแอคหน่อยดิเต้นแอคหน่อยดิฉลองฉลองชัยชนะเพื่อน
ฉลองหน่อยครับฉลองหน่อยครับ เพลงต้อง
เต้นยังไงวะมันเต้นไงวะเต้นไม่ได้นี่หว่าประเด็นเนี่ย
เพลงต้องมาเพลงต้องมา
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, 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 block it, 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 block it, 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 block it, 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 block, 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 block it, it, just like that. Block it, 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 block it, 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 block it, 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 block it, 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 block, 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 block it, it, just like that.